ดิมก็มีสไตล์ ถ้ายังไงก็ สามารถสามัคคีกันพี่น้องกันนะเหมือนเดิมเหมือนเรากับจิ๊บอ่ะง่ายๆอ่ะพร้อม
เอาเลยนะพี่
ยกเดียวเลยครับไป เข้าไฟนะเข้าไฟถอยเข้าไฟ บล็อกให้หน่อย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 
พลาดท่าพลาดท่าโทษโทษโทษ
เดินลงไป มา กรรมการคอยจับที่ ยกไฟตาม ยกไฟมา ปล่อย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  แยกหน่อยแยกหน่อยมาแยกหน่อย
โทษครับ สบายสบายนะ อะไรนะสบายสบายนะ
เดินมา ตามหน่อยนะตาล โทษทีว่ะเอาเลยมากรรมการ มา เดี๋ยวถอยกันไกลสู้เลย
มันหนักตีพี่
อย่าถอยกันไกลอย่าถอยกันไกล อย่าถอยกันไกลสู้เด้ ถอยมาจับมาจับเข้ามาพี่เอกจับเข้ามา
สบายสบายนะ
โฟกัสตรงกลางหน่อย
สบายสบายนะ
เข้าเลย เอาน็อกนะ กรรมการดูด้วยนะครับ เข้าไฟหน่อยเข้าไฟหน่อย
แป๊บนึงจับเวลาพี่
เอา
ไม่มี
ไม่มีครับยาวเลย อย่าถอยยาวอย่าถอยยาวอย่าถอยยาว แลกเด้ โจยืนเข้าเด้เข้าเด้
ก็ได้นะ
เข้าเด้
ก็ได้นะ
พอพี่ ได้
มาเด้มาเด้เร็วๆยกเดียว
มายาวยาว
กรรมการกระตุ้นหน่อยเด้
ยาวยาวยาว สบายสบาย ไม่เป็นไร ยาวยาว
ดูชายหน่อยเข้าเด้เข้าเด้
เอาได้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 
โยเขาดิโจ้
เข้าเดเอ็มเข้าเดเข้าเดเอ็ม เข้าเดเข้าเด
แก้วะ โทษครับพี่โทษครับโทษครับ
ห้ามแปะแบบเมื่อกี้นะ ไปเข้าเลย เสียเวลา เสียเวลารีบจบ
โทษครับ
ไม่เดินหนีดิเอ็ม ไม่เดินหนีแล้ว ไม่เดินหนีแล้วเอาการบล็อกไว้ดิ ตามเลยครับ เข้าดิรออะไรอ่ะพักเหนื่อยเหรอ ไม่เล่นเลยครับเอาดิเข้าดิเข้าดิ ปล่อยนะอย่าพึ่งนะ
ได้ครับคุณครับ
อย่า ล็อกได้นะ กรรมการไม่ต้องรีบนะ กรรมการไม่ต้องรีบนะครับ
ครับพี่อะไรครับ
ล็อกคอน็อกได้เลยนะกรรมการไม่รีบดิ ล็อกคอได้ดิ ไปดิ
ไม่ไหวอ่ะ
เอาเลย
พอพี่
ทำไมอ่ะยอมเหรอ
ไม่ไหวจริงๆ
เดินเข้ามานี่ดิ พอแล้วฮะโอเคพอแล้ว
โอเค ถ่ายรูป ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอไฟหน่อยพี่ขอรูปหนึ่ง